ตอนนี้ก็มีหลายช่องนะคะที่มีปัญหาที่ว่าคือลงภาพนิ่งไปแล้วนะคะ คือตอนนี้กำลังจะสร้างรายได้โบนัสเนาะแล้วทีนี้ภาพนี้นะคะ มีค่าการเข้าถึงนะคะ หรือว่ายอดวิวอ่ะ มีเกิดขึ้นหรือมียอดวิวที่สูงนะคะ แต่ว่าพอเมื่อมาเช็ครายได้แล้วรายได้กลับไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ หรือว่าไม่เกิดเหรียญขึ้นเลย กับอีกภาพหนึ่งนะคะ ลงไป ไม่มีการเข้าถึงเลยนะคะ ไม่มียอดวิวเกิดขึ้นเลย แต่กลับมีเหรียญเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยว พาดูวิดีโออันนี้นะคะ อ่าอย่างเช่นวิดีโอนี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆมาดูกันนะคะ วิดีโออันนี้นะคะ มีการเข้าถึง สองร้อยยี่สิบแปด มีค่า impression นะคะ สองร้อยสามสิบสี่ นะคะ แล้วทีนี้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะ การกดไลค์มี สี่สิบเจ็ด นะคะ การคอมเมนต์ เจ็ดสิบ อันนี้เห็นไหมคะ มีการเข้าถึงที่สูงมากเลย มีค่า impression ที่สูงมากเลย แต่ว่า รายได้ไม่เกิดขึ้นเลย หรือว่ามีเหรียญเกิดขึ้นเพียงแค่นิดเดียว หรือว่าแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ กับอีก อวิดีโอหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองดู วิดีโอนี้ วิดีโอนี้ เอ่ออันนี้คือเป็นรูปภาพนะคะ ภาพนิ่งโบนัสนะคะ มีการเข้าถึงเป็นศูนย์ค่ะ ไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ค่า impression นะคะ ไม่มีไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่อันนี้การกดไลค์ ยี่สิบเจ็ด การคอมเมนต์ ยี่สิบหก เห็นไหมคะ แต่อันนี้กลับมีรายได้มีเหรียญที่มากกว่าวิดีโอเมื่อกี้อีกนะคะ ที่ว่ามีการเข้าถึงแล้วค่า impression ที่สูงนะคะ คืออ่าเป็นแบบนี้นะคะ คือว่า ที่เขาจะคิดให้มีรายได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับ ภาพนิ่งนั้นหรือโบนัสของเรานั้นนะคะ คือว่าถึงแม้ว่าเราจะมีค่าการเข้าถึงที่สูงยอดวิวที่สูงก็ตามนะคะ แต่ทีนี้ถ้าในเมื่อ วิดีโอนั้นน่ะในการกดไลค์นะคะ การกดไลค์การกดหัวใจหรือการคอมเมนต์เนี่ย เมื่อเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะอ่าเป็นที่อ่าเขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สมดุลกันไม่เท่ากันนะคะ แล้วทีเนี้ยวิดีโอนั้นก็จะทำให้มีรายได้ที่ เกิดขึ้นน้อยหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่อีกวิดีโอหนึ่งเมื่อการอ่าการกดไลค์ กับการคอมเมนต์ที่มีค่าที่เท่าๆกันหรือสมดุลกันอย่างนี้นะคะอ่าพอเมื่อเขาคิดอ่าเป็นตัวเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะคะ ก็เลยทำให้วิดีโอเนี้ยกลับมีรายได้ที่สูงหรือว่ามีรายได้ที่เกิดขึ้น เขาจะมาคิดว่าเมื่อวิดีโอเนี้ยเพื่อนๆดู แล้วมีการกดไลค์ให้กับวิดีโอนั้นไหม มีการคอมเมนต์ให้กับวิดีโอนั้นไหม แต่ถ้าเกิดมีแต่การคอมเมนต์แต่การกดไลค์ไม่เกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าวิดีโออันเนี้ยไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ตอบโจทย์เนาะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอยากกดไลค์การกดหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ที่เขาตีหารเฉลี่ยออกมาในค่าสมดุลของอการกดไลค์การกดคอมเมนต์นะคะ เมื่อ สองสองอย่างเนี้ยไม่สมดุลกัน ก็เลยทำให้ค่านะคะในการคิดเป็นรายได้ก็เลยไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นน้อยหรือว่าอ่าได้ยอดเหรียญที่ไม่เป็นตามที่เราคิดเอาไว้นะคะ